โอ้โห โอ้ ขึ้นมาดูครับผม ลงไปลุ้นนำกัน ตัวมีแต้มคือเพิ่นบ่ เอาพี่น้องผม หลังนี้ก็ตีน้ำแป๊บๆอยู่ครับ ผลงานรวมๆ
แต่ว่ามาเบิ่งกัน
แม่ มันนั่นคือกัน เอาแม่น นี่หน่วย สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ออกมาหา อยากหากินคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแถวบ้านนะครับเนาะ ข้างบ้านพี่น้องผม ใส่เบ็ดเหยื่อแมงจีซอนนี่ก่อนละครับ เบ็ดก็ยังใส่เป็นชุดเก่านะครับ ก็เป็นเบ็ดสั้นๆนะครับ ทรงอีเซมาครับผม ชุดก่อนๆ พุ่นใส่เบ็ดมารุไซโก้นะครับ ตัดออก เปลี่ยนใหม่ครับผม เพราะว่ามันอยากหักอยากล่าเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นทรงอีเซมา ลองเบิ่งครับ ก็ใส่มาสองสามครั้งนะครับผม ก็พอก็ถืกดีคือกันเนาะ เบ็ดทรงนี้ก็เลย มาพร้อมกันสองคนพี่น้อง กับพ่อชายขายน้ำครับมื้อนี้ พุ่น พุ่น <laughs> คนละฝั่ง มาค่ำจักหน่อยครับผมเนาะ เหมาเลยครับ สองคนสองฝั่ง แต่ว่าบรรยากาศก็จะอันนี้อยู่ครับผม เหตุผลที่ว่าได้ไปทางไกล เพราะว่าฟ้ามืดฟ้ามัวนี่แหละครับ <laughs> เบิ่งเอาแล้วครับผม ก็ยังฝนจะตกเนาะ ลมแฮงครับผม เบิ่งน้ำแพ พังๆ เหยื่อสิเฮ็ดเหยื่อบ่ปลาก็เด้ บรรยากาศบ่ดีปานใดครับ ไปทางไกลก็ระวังเนาะ ระแวดระวังฝน เลยบ่ไปครับช่วงนี้ พุ้นละครับ บรรยากาศดีๆจักหน่อยพุ้นละ อีกสองสามมื้อนะครับเนาะ มีเวลาไปหากินอยู่ ของทีมงานคือเก่านะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอเวลาครับ เอาเวลาเสียบเบ็ดเสียบเหยื่อก่อนนะครับเนาะ เพิ่งออกมาประมาณ 4 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้วครับเนาะ เสียบเบ็ดได้มาประมาณ 10 กว่าหลังแล้ว จังลุ้นนำกันตอนย่างกลับครับผม โอ้ เหมาเลยพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเล่นน้ำเลิกครับ ก้นตาน้ำพอดี
ตาน้ำลองเบิ่งให้ท่านเพิ่นว่า
โอ้ย เจ้าถิ่นมาแต่ไสนี่ เจ้าถิ่นมาแต่ไส มา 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 มาใส่เบ็ดนำกันนะครับผม พักเซามีแฮงจักคราวเนาะ จั่งไปเลาะเบิ่งยามกลับ มีผลงานจักแต้มจักหยังบ่ครับผม แล้วก็ยามกลับแล้วก็น่าจะตามเหยื่อจักเที่ยวนะครับเนาะ ตอนมืดๆ พุ้นละ ไต้ไฟ ตามเหยื่อมึงจักเที่ยว แล้วก็น่าจะเข้าบ้าน เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านครับผม กินข้าวแลงบ้านพุ้นละมื้อนี้ <laughs> มาจอบข้างบ้าน มื้อนี้เขาชาวบ้านมาตึกแหนะครับเนาะ ตึกแหจนน้ำขุ่นเอเล่เลย เอาครับผม จั่งมาลุ้นนำกันเนาะครับผมพี่น้อง หลังแรกได้ลุ้นครับ โอ้ ปลาค่อกั้งครับ ช่อนน้อย ช่อนน้อย เอา เก็บไปครับผม <laughs> เอาแล้ว แต้มแรกแล้ว แต้มแรกแหกหมานแล้วพี่น้องทั้งนั้นก็เลย <laughs> บ่เห็นปานใด อยู่ไกล อยู่ไกล ช่อนน้อยครับ หากินนำห้วยก็ประมาณนี้พี่น้องผม ปลาจากนี่ตัวน้อยจักหน่อยเนาะ น่าจะรอรอบดึกพุ้นละครับ ปลาใหญ่จะเข้าเนาะ ช่วงแลงช่วงอันนี้ก็เก็บเล่มไปก่อนครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ พี่น้องผม กำลังมืด มาถึงหม่องจอดรถพี่น้อง เมื่อยเอแลครับ
เมื่อยพี่น้อง ผลงานพี่น้อง
โอ้ เพิ่นต้องเป็นพี่น้องผม ปลาเกือบๆ โลแล้วเนาะ สี่ห้าตัว โอ้ ได้แกงแล้ว บ่าวเห็นตัวหนึ่ง อีปูแหบ บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปครับผม
ตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้ล่ะ ปลาหัวเว็นหัวแลง โอ้ แต่ว่าทั้งพุ่นไฟเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันพุ่น พุ่นไหม ไฟแดงๆ แดง
ไฟบ้านนะ
ไฟบ้านบ่
แม่น ไฟบ้าน ไฟบ้าน ทั้งที่แหละพี่น้อง อยู่ใกล้บ้านพี่น้อง
<laughs> ห้วยตีนบ้านครับผม โอ้ แต่ผู้หากินเนาะ
ไฟ
เอา หมานไผหมานมันครับ อย่าเมืองจักเที่ยวพี่น้องผม พักผ่อนจักคราวเนาะ ปลาก็เริ่มจะเริ่มกิน เหยื่อก็ร่อนดีครับ <laughs> เอา จั่งลุ้นนำกันอีกรอบนึงครับ
คือซอยตัวคักแน่ คือซอยตัวคักแน่ มันถึงมันสูดไฟอย่างเดียว อึดแล้วบอกบอกไป
ทีมบ่าวเป็นทีมคอกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทั้งอีสานเลาะทุ่ง ทีมติดคอกาแฟครับ
ขาดบ่ได้ครับ เดี๋ยวมือเป็นว่า บ่มี คือว่ามันบ่มีคือเนาะ
อ๋อ คือว่าสิเมื่อยปานนี้ <laughs> มันเอาทั้งสี่มื้อนั้นคือกัน เอาอย่างนั้นเลย ไม่เมื่อย เอ้ย ผมเลาะเบิ่งเบ็ดอีกเที่ยวพี่น้อง โอ้ เบ็ดพ่อชายขายน้ำ ดึงหมูไปพี่น้อง เอาแล้วครับ ไปจนเปียกแล้วนะ เห็นอยู่น่ะ เห็นตาแวบๆ อยู่นั่นน่ะ สวยอยู่ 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 โอ้โห โอ้โห ขึ้นมาดู น้องลบ โอ้โห ใส่สวยเลยพี่น้องผม 5-6 ขีดเลยนะ โอ้ ตัวนี้ไหม ก็อยู่เบ็ดนะ อยู่เบ็ด <laughs> รุ่นนี้บ่อยู่เสี่ยวรุ่นใดติ
รุ่นใดเบิ่งให้พี่น้อง
โอ้
ไม่ครับ
ฉลามดำพี่น้อง เบ็ดฉลามดำทำงานแล้ว เบอร์ 15 นะครับ
เบอร์ 15 ทำงานพี่น้อง เอ้า โคตรยากเลย
ค่าเงียงหน่อยมัน โอ้โห ได้การ ได้การ แต้มแรกขึ้นมาแล้วพี่น้องผม ปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้ว
มาแล้วครับ
เอ้า
ถุงมาพี่น้อง
ถุงมาพร้อมบ่
ถุงมาพร้อม
บ่ใส่ถุงผ้าเหรอ บ่ใส่ถุงผ้า
เอาใส่นี่ซะก่อน
บ่ ขังไว้ก่อนติ
ขังไว้ก่อน
โอ้โห เป็นโลแล้วพี่น้องผม ของบ่าวพุ่นครับ อยู่ถุงเขียวขังอยู่พุ่น มีแต้มเพิ่มเติมบ่พี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ เพิ่นถืก เฮาก็สิบ่ถืกคือกันบ่เนาะ <laughs> ลุ้นเบิ่งครับผม เบ็ดใหม่เพิ่นคือทำงานแท้ ของบ่าวก็ดึงๆ พี่น้องผม เห็นไหมครับ ดึงๆ ดึงเบ็ดแล้วครับ มันมุบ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 แล้วพี่น้อง ไปครับผม ลงไปลุ้นนำกัน ตัวมีแต้มคือเพิ่นบ่ กำลังดู กำลังลุ้น กำลังลุ้น โอ้ มาแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ บ่น้อยหนาครับ บ่น้อยหนา สูสีครับพี่น้อง สูสีกับของพ่อชายขายน้ำเลยครับ แต้มแรกของบ่าวมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกเข้า สวยเลยครับ นี่ครับ เบอร์เบ็ดนะครับ มั่นใจครับผม หลังนี้พี่น้อง เมื่อกี้เห็นกินตามๆ อยู่ อยู่ปะ ดีดเบ็ดดองแล้ว ดองเบ็ดแล้วแหม มาอยู่จ่อยปะ โอ้ย พี่ สายเบ็ดขึ้นมาทางฝั่งพี่ โอ้ย พี่น้องผม นี่ เบ็ดก็บ่เป็นหยังเด้ เพราะว่าถืกบ่คักวะ สงสัย โอ้ ตัวสวยเด้เมื่อกี้นี่ 4-5 ขีดได้อยู่ บ่หลุดดอก เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องผม <laughs> สิมีลุ้นอีกบ่ เรื่องไหนทั้งพุ่น ตามเมียบ่ <laughs> โอ้ เห็นตัวเดียวบ่อยู่บ่ซ้ำพี่น้อง เมื่อกี้ย่างมาถึงหลังนั่นเนาะ โดดตามๆ อยู่ เอาลุ้นกันต่อไปครับ เอาพี่น้องผม หลังนี้ก็ตีน้ำแป๊บๆ อยู่ครับ เอา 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 มีลุ้นบ่ครับผม มีลุ้นบ่ มีลุ้นใส่สวยๆ ไหม โอ้ย เสียบเบ็ดไหม โอ้ ปลาดุกพี่น้องผม ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกมาแล้ว ปลาดุกมาแล้ว ดุกนาครับ สวยๆ เลย ดุกนาไซส์สวยๆ โอ้โห เหมือนครับผม เก็บปลาก่อนครับ เริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง อ๋อ อยู่ อยู่ คือดินแห้งหลายนะครับ ดุกนา ไซส์กำลังสวย <laughs> เก็บ เรียบร้อยครับ หมดแต้มแรก เดี๋ยวไปลุ้นรอบเช้าครับผม นะครับผม ทางพุ่นกันดึงแล้วว่าซั่น ใส่สวยบ่ เสียบแน่นแท้ โอ้ พี่น้องผม 3-4 ขีดได้อยู่ โอ้ ได้การครับ เอาครับผม ลุ้น เหลืออีกสองสามหลังพี่น้อง <laughs> ได้สุดเบ็ดแล้วเนาะ
เฮ้ย เพิ่นว่าดอก
เออ นี่พี่น้อง
เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่ซั่น
ผลงานรวม
ๆ แต่ว่ามาเบิ่งกัน
แม่ ได้การเลย ใส่สวยตัวนี้สองตัว สามตัว นะครับผม ลุ้นนำกันมื้อเช้าบัดนี้ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มาลุ้นกู้เบ็ดครับผมบัดนี้ จากเมื่อคืนเฮาก็ผลงานก็พอได้อยู่นะครับเนาะ หากินใกล้ๆ บ้าน ริมห้วย โอ้ เบ็ดเพิ่นอยู่ไสบุ บ่ได้เอาไฟมานำครับ ว่ามันสิแจ้งไปหน้าอยู่ เอา หลังเพิ่นถืกเมื่อคืน หลังนี้ แต่ว่าบ่หมูบครับผม เห็นคันเบ็ดอยู่เนาะ เอา ลุ้นกันไปครับผม กะพุ้นละ ขึ้นไปตามสายห้วยพุ้นนะครับเนาะ น่าจะมีลุ้นอยู่ คิดว่า <laughs> เป็นจั่งใดหลังนี้เพิ่น ส่งหมูบๆ เดี๋ยวส่องเบิ่งเบ็ดพ่อชายขายน้ำพี่น้อง เห็นส่งหมูบๆ อยู่ มีหยังบ่ โอ้ ปลาอิหยังนี่ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง ปลาค่อน้อย ตายแล้ว ของพ่อชายขายน้ำครับ ไปครับผม ไปลุ้นของเฮาบัดนี้ บ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะ ยังเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดครับ ได้ลุ้นบ่ หลังนี้พี่น้อง นี่คือส่งน้ำติ่งๆ เมื่อกี้เนาะ แม่นบ่ แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ แม่นอยู่ นี่ แต้มบ่ โอ้ ปลาเสี่ยม เสี่ยมใหญ่พี่น้อง ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ในการเดี๋ยวใส่นี่ ปลาเสี่ยมตัวงามตัวละพี่น้องเนาะ เอาครับผม เก็บปลาครับ แต้มหนึ่งแล้วเฮา แต้มแรกปลาเสี่ยม <laughs> สรุปผลงานเช้าๆ พี่น้อง ของบ่าวบ่เป็นเลยนะครับเนาะ ของพ่อชายขายน้ำก็ โอ้ มีตัวสวยตัวหนึ่งอยู่ครับ ที่เหลือเป็นปลาแซบพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนเนาะ โอ้ ปลาเสี่ยมได้หมกหนึ่งแล้วครับ
ได้หมกปลาเสี่ยม
หมกหนึ่งเลย ของบ่าวเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ฮอดบ่ได้ใส่ถุงเขียวนะครับ ปลาเสี่ยมกับปลาค่อน้อย <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาครับผม หาอยากหากินเนาะ นำใกล้ๆ บ้านนะครับผม สงสัยไฟ ปลามันตื่นไฟอยู่บ้านนะครับ มันเลยบ่ใคร่กินเบ็ด <laughs> ใกล้บ้านโพด ต้องไปทางไกล หมานทางไกล บ่แม่นเบ็ดหมานนำบ้านเนาะ ก็แต่เมื่อคืนก็พอได้กินอยู่ครับผม พอได้อันนี้อยู่เนาะ ผู้ละโลกว่า 2 โลอยู่ ใส่ไข่น้ำก็ได้ 2 โลกว่าอยู่เนาะ ว่าของบ่าวสิวางโลกว่าๆ นะครับผม บ่ถึง 2 โลเนาะ รอบเช้า ผลงานเพิ่น
เยี่ยมเลยพี่น้อง
ครับผม ตะเว็นบ่ได้ขึ้นนะครับมื้อนี้ หากินใกล้ๆ บ้าน ก็ได้อยากได้กินครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องผม มีโอกาสก็สิพร้อมทีมงานคือเก่าเนาะนะครับเนาะ แต่ว่าได้ข่าวอีกแล้วว่ามันสิยากไปหน้าอยู่ครับ <laughs> มีแนวเฮ็ดไปข้างหน้าอยู่ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ